สวัสดีจ้า ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะแม่เพรียว ชาแนลอาจจะมาชมวิธีเลี้ยงกบแบบธรรมชาติ เรียกธรรมชาติเรียกแบบใดนี่ แบบธรรมชาติหรือแบบอะไรฮะ แบบนี้นะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะกึ่งบ่
กึ่งธรรมชาติ
กึ่งบกกึ่งน้ำหรือแบบไหน
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ผู้ชมมาชมด้วยกันค่ะ ต้องแขวนเสื้อนะคะนี่บ่แขวนบ่ได้เพราะว่านกมากินอีกบเขียดเพิ่นค่ะ กบเพิ่นเลี้ยงค่ะ นกเป็นนกอย่างเฮ้ยนี่
นกส่วนมากก็เป็นนก
เอี้ยงบ่
เจ้าขาว
นี่นะคะ
เอี้ยง
โอ้ยสะออนเด้ บัดมันเยอะนี่ก็ขายเป็นกิโลได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
มาซื้อที่สวนเลย
ที่สวนเลย
อันนี้ชื่ออีฟาร์มอะไรคะนี่ สวนอะไร
อันดามันฟาร์มหมูป่า
อันดามันมีเพจมีทำเพจแล้วบอกหรือยัง
ยังค่ะ
อันดามันฟาร์มหมูป่าเนาะ
จ้า
นี่ค่ะ กบเขียดเพิ่นค่ะ ยูเอนาโพฮะนะคะท่านผู้ชม เยอะแยะไปหมดเลย
เบิ่งดิมันขึ้นไป มันตาย ดิลองความหน้าเลย
เยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ชม กบเขียด เดี๋ยวขอดูเจ้าของไอ้ฟาร์มด้วยนะคะ นี่นะคะ เพื่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าของฟาร์มเพื่อนค่ะ โอ้ย โอ้ย น้องค่ะนะ ท่านผู้ชม ดูน้องน้อยๆอยู่ข้างหลังผลป้า
คอกนี้เหมยลี่
โอ้ชื่อเพิ่นนะ
ชื่อเพื่อนชื่อเหมยลี่ ได้10 แต้มไม่มีลบ
โอ้โหอ้าวแล้วทำไมมันวิ่งหากันตัวไหนแม่ตัวไหนพ่อตัวไหนลูก
ไอเวลามันสิกินนมเพิ่นก็แล่นมาหาแม่เพิ่น
โอ้
พอกินนมเสร็จเพิ่นก็แล่นข้ามไปข้ามมาเล่นน้ำกันได้
โอ้
มีแต่ตัวเมีย
มีแต่ตัวเมีย10 ตัว
คอกนี้10คอกนั้น8
18 ตัวเฉพาะลูกนะโอ้โหท่านผู้ชม ดกดกดก
อันนี้เป็นท้องแรกท้องปกติท้องสาวจะไม่เยอะขนาดนี้มันจะเป็นแค่
จะไม่เยอะ
มันจะได้แค่5 ตัว6 ตัว แต่อันนี้เพื่อนให้ได้เยอะอยู่ ถือว่าค้ำคูณอยู่ ให้โชคให้ลาภดีอยู่ ท้องสาวแล้วเยอะๆขนาดนี้
เบิ่งเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
เฮ้ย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 
น้องน้อยค่ะท่านผู้ชม เบิ่งน้องน้อยค่ะ
มันมุดไปใส่ไปมา
<laughs> มาเบิ่งน้องน้อยนะไม่เพียว ตัวนี้8 ตัวเนาะตัวนี้เนาะ
จ้าเพื่อกันวิ่งไปวิ่งมาหากัน ดูแลง่ายหมูดำ
โอ้
ไม่เหมือนหมูขาว หมูขาวดูแลยาก
เพิ่นก็เป็นราคาอยู่ได้เนาะยามหันเนาะ
ค่ะ เพราะว่ามีตลาด ถ้าได้น้ำหนัก จะมีทางไอ้ตลาดเขามารับไปส่งที่แก่งกระเบา
โอ้ ที่เขาทำแบบหมูหอกหมูหันนี่เลยบอก
ค่ะคือเอาหมูพวกนี้
โอ้เฮาเรานึกว่าหมูขาวค่ะในบ่แม่นเนาะ
ค่ะบ่หมูพวกนี้ค่ะ
โอ้
ประมาณ4 โลถึง5 โล
อือฮึ
ก็จะมีทางตลาดมารับซื้อเข้ามาซื้อเอาไปส่งให้ทางร้าน
น้องน้อย
ขี้ไก่
โอ้ยน่ารักค่ะโอ้ยหยอกกัน ขนาดเลย แม่ก็บ่ได้นอนเต็งนอนทับนอนอย่างเลยเนาะ
คูนอยู่
โอ้
ไหลกัด
ถ้าไอ้คนนี่ถ้ามันตึงมันใหญ่ขึ้นถ้าคนนี่ต้องการสิเอาไปเฮ็ดอาหารเฮ็ดหยังก็มาติดต่อที่ฟาร์มนี้ได้เลยเนาะ
มาติดต่อได้ค่ะติดต่อได้
โอ้ ติดต่อที่ฟาร์มนี้เลยอยู่ตรงไหนคะฟาร์มนี้นะ
ฟาร์มนี้อยู่นาโพ ถนนอบต ที่จะมุ่งเข้าไปบ้านบอนนะคะแต่ก่อนจะถึงนั้นก็ถึงโรงเศษ
เจ๊เล็ก
รับซื้อของเก่า เป็นสี่แยกเลี้ยวถ้ามาจาก
กุสุมาลย์เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ตรงไปเลย
มาจะมีประตูเขียว
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเนาะ
ค่ะ
สังเกตง่ายๆเธอยังไม่ทันได้ขึ้นป้ายเนาะ
ค่ะ ขึ้นป้าย
ฟาร์มนะ
ฟาร์มเห็ด
ฟาร์มเห็ด
มีเบอร์โทรถ้าใครสนใจก็ มีป้ายเบอร์โทรอยู่ในป้าย
แต่ก่อนนะจำหน่ายเห็ดจำหน่ายพวกเห็ดฟางเห็ดเฟืองเนาะ
จำหน่ายเห็ดขาวแต่ทีนี้ ไม่มีใครทำเป็นเหมือนเราเวลาเราไปเที่ยวหรือเราไปนู่นไปนี่มานี่ อากาศเราจะให้อากาศในโรงเรือนนี่ ต้องคนชำนาญถ้าคนไม่ชำนาญให้อากาศไม่ได้ดอกเห็ดก็จะไม่สวย เราก็เลยอ๋อเรา ทำเป็นคนเดียวเนาะ คนอื่นทำไม่เป็นก็เลยล้มเลิกตัวนั้นไป เลยมาทำหมูหมูนี่เฮาบ่อยู่ให้คนอื่นมาเกลือมาดูแลแทนได้ ไม่เสี่ยงเหมือนเห็ด
แล้วเธอไปได้สูตรวิธีทำเห็ดในตรงไหนใน
เห็ดนี้ไอ
เรียนรู้มาจากไหน
YouTube อยากปลูก
โอ้
อยากปลูกแล้วทีนี้พอดีน้องเขาหนึ่ง มาเกี่ยวข้าวให้เขาก็ทำเห็ด ปลูกเห็ดแล้วก็ทำไอ้ก้อนเชื้อขายจำหน่ายเพื่อนก็เลยให้คำแนะนำให้ข้อมูลว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้ กะรายได้ก็โอเคอยู่แต่ไปซื้อหมู หมูนี่ไม่ต้องหิ้วเขาไปตลาด แต่ตลาดจะมาหาเรา
แม่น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  แม่นเอ้ยน้องน่ารักขนาดเลย
ซื้อไปเลี้ยงตัวหนึ่งนะ
<laughs> ดื้อขนาดว่า
ติดติดติด
เออ ติดอีหลีนะโอ้ข้าหัวเลยเธอเนี่ยสลัดอยู่ไอ ไก่กับพ่อไก่
ค่ะ
โอ้ฟาร์มหมูอันน้องอันไอฟาร์มหมูน้องอันดาเนาะ
อันดามันฟาร์มหมูป่า
ฟาร์มหมูป่าโอ้เต็บลูก
<laughs> อยากนอนมึงได้
สั้นแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะ แล้วฝากไอ้ฟาร์มไอ้น้องไอ้ฟาร์มหมูป่าน้องอันดามันเนาะ
จ้า
ถ้าใครสนใจอะไรก็มาตรงนี้ได้เลยนะคะ
จ้า
ดู ดู
ถ้ามาเยี่ยมชมเรามาอีกศึกษาดูงานอะไรได้หมดเนาะตรงนี้เนาะ
จ้า
รับหมด จะมาดูวิธีเลี้ยงวิธีอะไร เพราะว่าเจ้าของฟาร์มเพิ่นนิงเนาะ นิงเนาะ ถามว่าคนอยู่นาโพธิ์ว่าป้านิงเนาะ จะรู้หมดเลยเนาะเธอเนาะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณนะคะ